มันจะยังไง เดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราเอือบปลาแล้ว <laughs> ยังไม่แรง ไฟยังบ่แห้งพอ รอไหม ไม่รอ ลงเลย ลงอาญา อุ้ย ลง จุ่มจุ่มจำจำ ลงยำยำเยี่ยมเยี่ยม ลงให้หมดเลยนะ จะเอาให้ลงให้หมดทำไมต้องทำเป็นท่อนอย่างนั้น ต้องทำเป็นท่อนนั่นแหละ คนเยอะ ก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว มันมันอะไรอะ อยู่ป่าอยู่ดง อาหารไล่เลี่ยไล่เลี่ย โอ้ยเนาะ สิเว้าหยังก็ว่าบ่ออก คิดบ่ออกบอกบ่ถูกเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่เป็นบ่เนาะ ก็แม่นอยู่ โอเคเสร็จแล้ว เราต้องเอาไฟแรงกว่านี้ใช่ไหมเอาขึ้นนะครับ กระทะนี้ผมกลัวมันติดนะ ยังไงมันก็ต้องติดอยู่แล้ว